ขนาดพูดกับตัวเองยังแย่ขนาดนี้ แล้วจะคิดทำสิ่งใหญ่ๆได้อย่างไร เคยเป็นไหมคะบางครั้งเวลาจะทำอะไร คุณมักจะได้ยินเสียงในหัวว่า อย่าทำเลย มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก หรืออย่าทำเลย คนอื่นจะคิดอย่างไร และอีกสารพัดข้ออ้างที่ทำให้ตัวเราเลิกพยายามไปในที่สุด การพูดไม่ดีกับตัวเองมีวิธีแก้ค่ะ แต่ก่อนอื่น คุณต้องยอมรับกับตัวเองให้ได้เสียก่อนว่า พฤติกรรมนี้เราเป็นหรือไม่ ถ้าไม่ก็ฟังเพื่อความรู้ไปก่อนค่ะ แต่ถ้าเป็นก็จงตั้งใจฟังให้เป็นอย่างดี เพราะวิธีต่างๆเหล่านี้อาจจะช่วยเปลี่ยนความคิดคุณไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ การพูดจาไม่ดีกับตัวเองคือ ความล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้น และมันก็เป็นการรบกับตัวเอง ที่คุณจะไม่มีวันชนะความคิดคุณได้ เพราะถ้าคุณไม่รู้วิธีโต้ตอบกับมัน ใหญ่เล่าคุณจะชนะ ถ้าหากคุณลองมองย้อนกลับไปในสังคมที่คุณอยู่ คุณจะพบว่ามันแวดล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย มีทั้งบวกและลบ แต่สิ่งที่เป็นลบที่แวดล้อมตัวคุณ ก็ไม่สู้ความคิดแย่ๆในหัวคุณเองค่ะ และมันก็มักจะแผ่ขยายในวงกว้างออกไปอย่างเงียบๆ การจะได้รู้ว่าเราเป็นคนดูถูกตัวเองมากน้อยแค่ไหน มีบททดสอบที่ง่ายๆมากค่ะ เมื่อเกิดสถานการณ์บางอย่างขึ้น คุณก็มักจะเอ่ยคำเหล่านี้ออกมาจากปากคุณ ว่าแล้วต้องอีรอบนี้ ยกเว้นเสียแต่ว่า คุณเอ่ยออกมาว่า โหมันสุดยอดจริงๆ เพราะคำพูดเหล่านี้เป็นการโฟกัสไปอยู่ที่คุณภาพของงาน ไม่ใช่พร้อมที่จะตอกย้ำกับความผิดพลาดที่คุณคาดหวังว่าจะเกิดขึ้น และพอมันเกิดขึ้นจริงๆ คุณก็รู้สึกหดหู่ สมน้ำหน้าตัวเอง คุณทำไปเพื่ออะไรคะ คิดแล้วมันดิ่งลงเหวชัดๆ และแรงผลักดันอีกอย่างที่ทำให้เราพูดจาดูถูกตัวเองรุนแรงมากขึ้นนั่นก็คือ ความกลัว คุณไม่ได้ใส่ใจว่าจะคิด หรือทำในส่วนที่เป็นจุดแข็งของตัวเอง เพราะคุณเองยังไม่รู้ว่า ตัวคุณเองนั้นมีจุดแข็งอะไร ง่ายๆค่ะ จุดแข็งของคุณก็คือ สิ่งที่คุณทำได้เองโดยธรรมชาติ ไว้จะเน้นในหนังสือเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ให้ฟังยาวๆนะคะ หากคุณเป็นคนพูดจาฉะฉาน นั่นก็คือคุณเป็นคนมีจุดแข็งที่วาจา ให้บริหารด้านวาทศิลป์ ฝึกคำศัพท์ใหม่ๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะการเจรจา ถ้าคุณเป็นคนทำอาหารอร่อย คุณจัดดอกไม้เก่ง วาดรูปเก่ง นั่นก็คือ คุณเป็นคนมีจุดแข็งที่มือ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า good at hands นั่นเอง การพูดจาไม่ดีกับตัวเองนั้น เป็นการบอกว่าโลกของคุณเต็มไปด้วยปัญหาและไร้ทางออก และเมื่อเวลาเราคิดแต่สิ่งดีๆ เรามีโอกาสและตัวเลือกที่มากมายขึ้น อย่างหนึ่งที่คนพูดจาไม่ดีกับตัวเองพบเจอคือ ความคิดและคำพูดที่แสดงออกมา ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนั้น คุณคนเดียวที่จดจำมันได้ และมักจะทำนายสิ่งต่างๆให้ตัวเองว่าล้มเหลว ประมาณว่า ชีวิตฉันมันห่วยแตก ฉันไม่มีความสามารถมากพอ ฉันไม่มีหัวคิดสร้างสรรค์ ไม่มีอะไรถูกต้องสำหรับฉันเลย วันนี้ไม่ใช่วันของฉัน และคุณรู้หรือไม่ว่า สมองของคุณเมื่อได้รับคำสั่งแบบลบๆในหัว พวกมันก็จะส่งพลังงานลบออกมา เพราะว่าสมองของคุณใส่ใจทุกอย่างที่พวกเราคิด หรือพูดออกมา เมื่อเวลาที่เราพูดหรือคิดแบบผิดๆ สมองของคุณจะบันทึกสิ่งนั้นทันที และถ้าหากว่าคุณคิดแบบเดิมๆซ้ำๆ สมองของคุณก็จะเริ่มทำให้คุณมองเห็นภาพเหล่านั้น เปรียบเสมือนว่ามันเกิดขึ้นจริง เมื่อการพูดแย่ๆกับตัวเองนั้น กลายมาเป็นคำพยากรณ์และนำไปสู่ความหายนะ ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่ คุณโปรแกรมสมองของคุณให้ล้มเหลว และสมองของคุณจะทำตามโปรแกรมที่คุณวางไว้ เราเกิดมาโชคดีมากที่สุดในความเป็นมนุษย์ เพราะไม่มีเด็กคนไหนในโลกนี้ เกิดมาพร้อมกับความคิดที่แย่ๆ เพราะต้นตอของมันมาจากการได้รับข่าวร้าย ความตึงเครียด ความประหม่า ทุกอย่างที่เชื่อมักจะเกิดขึ้นจริงตามความคิดที่คุณได้พูดซ้ำๆกับตัวเอง และนี่คือแบบทดสอบที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า คุณมีปัญหาในการมองโลกและชีวิตแบบคนปกติหรือไม่ แบบสดใส ทางบวก เหมือนกับที่คุณอยากให้มันเป็น คุณถกเถียงมากกว่าที่ควรจะเป็นหรือไม่ คุณมักจะรู้สึกว่าโลกช่างไม่มีความยุติธรรมกับคุณเลย คุณมักจะรู้สึกว่า คุณไม่สามารถควบคุมอนาคตคุณได้ คุณมักจะคิดลบกับทุกอย่าง คุณมักจะรู้สึกเครียดอย่างไม่มีเหตุผล ถ้าหากคุณตอบว่า ใช่เกือบหมดทุกข้อ มันก็ชี้ให้เห็นว่าการพูดจาแย่ๆกับตัวเองนั้น ได้เข้ามามีบทบาทกับชีวิตคุณอย่างมาก โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังรบกับตัวเองอยู่ และหากคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณก็อยากจะเริ่มที่จะมองหาผลลัพธ์ และวิธีการรอดพ้นจากความคิดแบบนี้ และนี่คือวิธีการแก้ปัญหาให้ตรงจุด ต่อจากนี้ 30 วัน ให้คุณจับพฤติกรรมการพูดของคุณ ให้จดบันทึกลงไปว่า คุณพูดแย่ๆอะไรกับตัวเอง ทุกเรื่องที่อยู่ในหัวคุณ จดบันทึกเอาไว้ อะไรที่คุณคิดเมื่อลืมตาตื่นนอนตอนเช้า อะไรแวบเข้ามาในหัวคุณ เมื่อเวลาคุณขับรถ หรือเมื่อรถติดไฟแดง และอะไรที่คุณคิดก่อนคุณจะหลับตานอน ให้จดบันทึกทุกความคิดให้หมด ต่อมาก็คือการแก้ไข เมื่อเวลาที่คุณจับผิดตัวเองได้ว่า กำลังคิดแย่ๆอยู่ ให้หยุดคิดและสั่นศีรษะแรงๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่ฉัน เพราะฉันฉลาดคิดมากกว่านี้ เมื่อคุณจับจุดและแก้ไขได้ทัน เมื่อนั้นสมองของคุณก็จะเริ่มส่งภาพที่ถูกต้องมาให้แก่คุณ ภาพใหม่ที่คุณคิดขึ้นมา และมันก็เป็นภาพในทางที่ดีด้วย จากนั้นคุณต้องฝึกพูดจาดีกับตัวเอง ในแต่ละวันให้คุณสละเวลา 10-15 นาที พูดจาดีกับตัวเอง และเมื่อเวลาที่ความคิดแย่ๆแวบเข้ามาในหัว ให้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันมีความสามารถที่จะคิดได้ดีกว่านี้ ละทิ้งทุกอย่างที่คุณทำซ้ำๆพูดซ้ำๆคิดซ้ำๆเกี่ยวกับความเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด เพราะมันคือความเชื่อที่สร้างความล้มเหลวให้แก่คุณ และทดแทนมัน คิดซ้ำๆเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทั้งหมด เพราะมันคือความเชื่อที่สร้างหนทางสู่ความสำเร็จให้แก่คุณ ฉะนั้น คุณต้องฉลาดพอที่จะหัดพูดจาดีกับตัวเอง